อยากกินไอศครีมผักผลไม้รวมต้องทำเอง นิดเอาผักผลไม้ไป หั่นแล้วก็ใส่ฟรีซไว้ มี radish radish นะคะทุกคน ไอ้นี่เป็น บีทรูท แล้วก็แครอทค่ะ ผลไม้มีแอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว สาลี่ ฝรั่งค่ะ ก็นี่ค่ะ แตงโมใส่ไปด้วยนิดนึง อันนี้จะใส่ แยมสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ ทำเองด้วยนะคะ แยมสตรอเบอรี่ เสร็จแล้วเราก็ปั่นกันเลยค่ะ โอ้โห อย่างเนียนค่ะทุกคน อันนี้จะเทไว้ เทใส่แก้วแล้วก็เดี๋ยวแช่ฟรีซข้ามคืนไว้เป็นไอศครีมอ้อเว้นที่ไว้ใส่กาแฟด้วย นี่ก็ น่าจะได้ถึงสองอะเยสวัสดีค่ะทุกคน เด็กนั่งผิงแดดอยู่ <laughs> มาหาเด็กอ่ะ พี่กาแฟสวัสดีค่ะทุกคนกัน สวัสดีค่ะ ทุกคน เมื่อวาน เมื่อวานนี้ทำ ไอศครีมผักผลไม้รวมไว้ มากินไอศครีมต้านหนาวกันค่ะ เรามาดู ไอศครีมกันก่อน อุ้ย <laughs> ปั่นเอง แช่เองฟรีซไว้ทั้งคืน เดี๋ยววางไว้ข้างนอกแป๊บหนึ่งเพราะว่าอาจจะแข็งไปนิด วันนี้ว่าจะบดกาแฟด้วยเครื่องไม่รู้น้องชินหรือยัง ปกติน้องกลัวเครื่องบด <laughs> เครื่องบดกาแฟ อุ้มไปก่อนก็ ระหว่างรอให้แบบไอศครีมที่มันแข็งเกินไปละลายนิดนึง แล้วก็ ว่าจะ ดริปกาแฟกันค่ะ อืมหอมมากเลย แต่ตอนนี้เด็กเกาะเป็นลิงเจ้าจ๋อแล้ว <laughs> นี่ ใส่เครื่องบดกันค่ะ แล้วก็เริ่มบดค่ะ น่าจะหายตัวละ บดยาวเลยค่ะ นี่ค่ะ เนียนกริบเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หอม หอมมาก เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มดริปกันเลยค่ะ ลวกอุปกรณ์ทิ้งไปก่อนค่ะ หนึ่งรอบ น้ำไป ก็เท ลงไปเลยค่ะ เอาหมดเลยเนาะโอ้ยหอมมากอ่ะ นี่ค่ะทุกคน ต้องเอาหญ้าแมวมาล่อให้เด็ก อยู่ช่วยดริปกาแฟ <laughs> ปุบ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 ไหนใครทำอะไรคะป้าทำอะไร ไหน อ่าน้องก็กินหญ้ารอไป แล้วก็ดริปดริปพักดริปพักเช้านี้ อ่า รอดริปสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะมาเทใส่ไอศครีมเลยใช่ไหมคะ อาแมวนู่นนู่นบอกท่านผู้ชมนู่น ฮะ บอกท่านผู้ชมเนี่ย รอกาแฟดริปสุดท้ายแล้วค่ะดริปที่หกแล้วค่ะแล้วคุณแม่ก็จะเอามาเทใส่ ไอศครีมผักผลไม้รวมที่เราทำเองไว้เมื่อวานค่ะ ไหนนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวแม่จะเทใส่ไอศครีมนะคะ ไหนไอศครีมอยู่ไหนคะ ไอศครีมอยู่ไหน ตาแดนนี่ไง เย็นเย็น <laughs> มีกาแฟเย็นเหรอ อืมเปิดฝาค่ะอย่ารีรอมืออีกข้างหนึ่งก็อุ้มลูกนะเนี่ย แล้วเทเลยไม่รองแล้วนะคะ อืม โอ้ยหอมมากอะไรจะหอมขนาดนี้ ไม่ยั้งมือเลย <laughs> ไม่เป็นไรเป็นเอสเปรสโซ่ดริป กาแฟดริปของเราใส่ไปแล้วค่ะ อุ้ยสวยงามแยกชั้นกับไอศครีมผักผลไม้รวมนี่ได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคนมีกาแฟบอกท่านผู้ชม ได้เวลาชิมแล้วค่ะ เงี้ยวหันหน้าไปทางนู้นสิคะ แม่ไม่รอแล้วนะได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคน อืม จิบอเมริกาโน่ด้านบน อเมริกาโน่ดริปหอมมากเอาเด็ก อ่ะอ่ะ อ่ะให้ไปวิ่งเล่นกัน <laughs> เดี๋ยว ไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งวิ่งเล่นแถวนี้ไม่ไปไหนไกล อุ้ย เรามาชิมต่อนี่แต่ว่า กาแฟแทรก แทรกซึมไอศครีมนี่ไอศครีมอยู่ ตรงกลาง อืม มันเย็นละมุนแล้วก็ หวานหวานไปลิ้นละหวานลงคอ มีกลิ่น แตงโมนำ <laughs> ผลไม้เด่นเป็นแตงโม แล้วก็ ผักอย่างอื่นไม่ได้กลิ่นเลย ใครที่ไม่ได้ทาน เอ้ยไม่ชอบทานผัก ลองทำเป็นไอศกรีมแบบนี้นะ แล้วก็ ยิ่งถ้ากินกับ กาแฟแล้วกลิ่นกาแฟนำแล้วกลิ่นผลไม้ตาม แอปเปิลก็ได้กลิ่นอ่อนๆอยู่ สาลี่ไม่ได้กลิ่นเลย แอปเปิลนี่ไม่รู้อันไหนเขียวแดงนะ อืม กลิ่นฝรั่งมานิดๆ radish radish อะ <laughs> มา มาละ ตอนนี้มาละ radish บีทรูทก็มา แครอทก็อ่อนๆ อืม งั้นก็ไม่ได้สิเนาะ เพราะว่าไม่ได้กินผัก <laughs> ตามมาทีหลัง แต่ได้กินผลไม้ก่อนกับ กาแฟนี่นำเด่น อืม อร่อยสดชื่นมากเลยค่ะทุกคน ลืมหนาวไปเลยเนี่ย อ้าวสักคำไหมคะ นี่กาแฟไอศครีมผักผลไม้สดค่ะ อืม